ข้อต่อไปดูข้อต่อไป part นี้ part นี้คือเลิศ part นี้คือล้ำเขาเรียกว่าการบริหารจัดการอารมณ์ ข้อนี้ part นี้จะมีการให้คะแนนดังต่อไปนี้นักเรียนเงยหน้าดูครูเลยนะ บางตัวเลือกคือศูนย์ บางตัวเลือกคือ ศูนย์จุดสองห้า บางตัวเลือกคือ ศูนย์จุดห้า บางตัวเลือกคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และข้อที่ได้คะแนนดีที่สุดคือ หนึ่ง แต้ม โอเคไหมโลก แสดงว่าไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบคะแนนทั้งสี่แล้ว แต่เป็นการดูว่าในแต่แต่ละตัวเลือกเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว Are you ready? Yeah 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 นะรู้นะ เข้าสู่ข้อที่ แปด ข้อสอบหนูต้องรู้จักอารมณ์ตัวเอง ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็น แล้วก็รู้จักอารมณ์ผู้อื่น ข้อที่ แปด เริ่มต้น ไปดูกันค่ะ ข้อนี้กูชอบ ข้อนี้สนุก สมมุติว่าคุณเป็นผู้ชาย อายุ สิบแปด ปี นักเรียนต้องสมมุติว่าเราเป็นผู้ชายนะลูก กำลังเดิน กำลังเดินทางลูก โดยรถสาธารณะนะลูก แต่เมื่อหนูขึ้นไปบนรถสาธารณะแล้วเนี่ย เห็นว่ามีทิชชู่ ติดอยู่ที่ กระโปรงด้านหลังผู้หญิงวัยรุ่นที่อยู่ด้านหน้าจับราวบันไดของคุณอยู่ คุณเห็น คุณจะทำอย่างไร เอาแล้ว ชอบจังเลยเหตุการณ์แบบนี้นะลูก หนึ่ง ตะโกนบอกผู้หญิงคนนั้นไปตรงๆ เพราะมองว่าเป็นเรื่องปกติ ตัวอย่างเลยนะ เธอ ทิชชู่ติดอยู่ที่กระโปรงนะ อันนี้คือคนที่หนึ่ง สองโลก สะกิดเรียกผู้หญิงคนนั้น จากกระซิบบอกเธอเบาๆ เธอจะได้ไม่รู้สึกอาย แบบนี้เธอ สะกิด เอื้อมมือไป สะกิด เธอ เธอ ทิชชู่อยู่ที่กระโปรง อุ้ย น่ารัก คนที่สามโลก คนนี้ก็น่ารัก คนที่สามคนนี้ก็น่ารัก ค่อยๆเอามือ ดูมือครู ค่อยๆเอามือ ยื่นไปด้านหน้า และ ดึง ไปดึงทิชชู่ออกเอง โดยพยายามไม่ให้คนอื่นสังเกตเห็น หนึ่ง สอง สาม ดึงออกมาเลย คนนี้เลิศ คนที่สามนี่เลิศ คนที่สี่ บอกผู้หญิงคนข้างเคียงให้ไปบอกเธอแทนแบบนี้ เธอ ไปบอกเพื่อนเธอหน่อยสิ มีทิชชู่ติดอยู่ที่กระโปรงนะ อุ๊ย เขินจังเลย หนู ตอบค่ะ ตอบจริงๆ ตอบจากใจ หนูคิดว่าข้อไหนได้คะแนนมากที่สุดตอบค่ะ ตอบมาค่ะข้ออะไร อุ๊ยมีคนตอบหลากหลายสองกับสี่ตะโกนมาตะโกนมา สองหรือสี่ สองหรือสี่ ดูนี่ดูนี่เริ่มเฉลยนะนักเรียนขาข้อสอบการบริหารจัดการอารมณ์สนุกหนูต้องตั้งใจฟังคือวิธีการตอบคือตอบยังไงก็ได้ที่เขาเรียกว่าโลกสวยตามความเป็นจริงแปลว่าต้องไม่ให้เขากระทบกระเทือนทางด้านความรู้สึกหรืออาจจะนำไปสู่อารมณ์เชิงลบได้เลยโอเคไหมเริ่ม เหลือสองกับสี่ตอบดังๆสองหรือสี่ สองหรือสี่ คนที่ได้บอกกระซิบนะสองกับสี่อ่ะ ข้อสองกับข้อ เดี๋ยวนะสอง สองกับสี่ ได้คะแนนหมด แต่มีข้อหนึ่งได้คะแนนสูงสุดคือข้อ ข้อ คนที่ได้คะแนนสูงสุดก็ตอบอุ๊ยครูทำไมครูเล่นตัวจังเลย ครูมีคุณค่าไงลูกครูมีคุณค่า